อายุเริ่มเยอะแล้วแต่ยังไม่อยากดูแก่ ทำยังไงดีคะคุณหมอ
พอเราอายุมากขึ้นเนี่ยระดับฮอร์โมนต่างๆในร่างกายของเราลดลงนะคะ การกินจะเป็นปัจจัยหลักชะลอความเสื่อมของเซลล์ได้ รวมถึงทำให้เซลล์ของเราเนี่ยกำจัดเซลล์ที่ไม่ดีไปแล้วอะออกไปได้ค่ะ
แล้วต้องกินอะไรถึงจะดูเด็กกว่าวัยคะ
ง่ายที่สุดเลย การเลือกกินพืชผักหลากสี จะมีสารที่มีประโยชน์รวมถึงตัวต้านอนุมูลอิสระ และวิตามินต่างๆที่แตกต่างกัน
แล้วผักแต่ละสีให้ประโยชน์แตกต่างกันยังไงบ้างคะ
พืชผักสีม่วงเนี่ยก็จะมีสารที่มีประโยชน์ชื่อว่าแอนโทไซยานิน จะมีสารต้านอนุมูลอิสระมาปกป้องผิวพรรณให้เราแก่ช้าลง พืชผักสีแดงเราก็จะมีสารที่มีประโยชน์ชื่อว่าไลโคปีน เจ้าตัวนี้จะช่วยชะลอเรื่องความเสื่อมต่างๆ พืชผักที่มีสีเหลืองจะมีตัวเจ้าแคโรทีนอยด์ ตัวนี้จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ จะส่งเสริมภูมิต้านทาน ภูมิคุ้มกันต่างๆ สีเขียวจะมีสารอัลฟาแคโรทีน ก็จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญ ก็จะทำให้เราแก่ช้าลง ผิวพรรณดีขึ้น ส่งเสริมภูมิต้านทานให้เราค่ะ